สำหรับคลิปนี้นะคะแบมก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักนั่นเองค่ะทุกคน พยายามทำให้ตัวเองกลับมาดูดีเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเวลากินแล้วไปแล้วเนี่ยหายใจไม่ค่อยอิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาสามารถลดน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบเก้า กิโลเลยค่ะทุกคน Oh my god Oh my god Oh my god โดยมีความคิดที่ว่าออกกำลังกายไปทำไมออกแล้วเมื่อย <laughs> ใช่ค่ะออกกำลังกายเมื่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Follow B Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแบมก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งการลดน้ำหนักในครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่ของแบมเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังทำไม่สำเร็จเลยนะคะ ทุกคน การลดน้ำหนักในครั้งนี้เนี่ยแบมก็จะมาพูดถึงเรื่องของคนอื่นนะคะ คนที่เขาเคยประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ยเราก็จะแบบเห็นกันใช่ไหมว่าเออมีทั้งแบบ
วิธีแบบสำหรับบุคคลมีทั้งแบบวิธีแบบเออถูกต้องแล้วก็มีสำหรับวิธีที่แบบไม่ถูกต้องแล้วก็มีหลายๆคนที่เขาทำแล้วเขาลดจริงๆแล้วมีหลายวิธีนะคะที่ทำแล้วไม่เห็นผลมีทั้งสามวันเจ็ดวันนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูของคนที่เขาลดน้ำหนักแล้วเห็นผลค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแบมอยู่ในช่วงที่แบบเออกำลังแบบ พยายามทำให้ตัวเองกลับมาดูดีเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเวลากินแล้วไปแล้วเนี่ยหายใจไม่ค่อยอิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแบบเออปรับภูมิฐานการกินของเราสักนิดนึงนะคะ
ซึ่งการลดน้ำหนักในครั้งนี้เนี่ยแบมก็ได้ไปหามานะคะ ซึ่งมีเรื่องราวของคนที่เขาลดน้ำหนักแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยมาแชร์กันมากมายเลยนะคะ แต่ในครั้งนี้เนี่ยแบมจะขอไม่เปิดเผยหน้าแล้วก็ไม่เปิดเผยชื่อนะคะ ขอแค่แบบเออเอาเรื่องราวของเขาเนี่ยมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันเฉยๆแล้วก็เป็นเหมือนกับความสุขของเรานะคะ ที่แบบเออเขาลดได้เราก็ต้องทำได้อย่างนี้นะคะ ซึ่งมันต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องราวของเขาในครั้งนี้นะคะ เป็นสำหรับบุคคลจริงๆ เพราะบางคนเนี่ยก็ทำโดยไม่เหมือนกันนะคะ แต่ที่แบมหาหาดูแล้วเนี่ยส่วนมากเขาก็จะประสบความสำเร็จโดยการที่ออกกำลังกาย เพราะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเออการออกกำลังกายเนี่ยเป็นการแบบช่วยทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันหรือเผาผลาญแบบแคลอรี่ที่เราไม่ต้องการที่เราใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็รับส่วนใหม่เข้ามาใช่ไหมมันก็เป็นไปได้อยู่แล้วที่จะลดแต่สำหรับบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ใช้วิธีการลดน้ำหนักวิธีลดน้ำหนักนะคะ ที่ออกกำลังกายนะคะ บางคนก็ใช้ไม่เห็นผลนะคะเนี่ยจะมีวิธีไหนบ้างนะคะ แล้วเขาเนี่ยลดกี่กิโลนะคะ มีวิธียังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มก่อนคนแรกนะคะ ซึ่งคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถลดน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบเก้า กิโลเลยค่ะทุกคน Oh my god Oh my god
Oh my god.
ยี่สิบเก้า กิโลอะถ้าเป็นแบบแบบอะคือแบบตัวเหลือแบบแค่กระดูกแล้วนะ เอาจริงๆตูดเติดไม่มีนมเนมไม่มีแล้วนะ คือนมก็ไม่มีอยู่แล้วค่ะ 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 จะมาเริ่มกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าการลดน้ำหนักในครั้งนี้เนี่ยเป็นการแบบพิชิตสิ่งสำคัญของเขาเลยนะคะ ซึ่งเขาก็ปรับวิธีการกินนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ และสามารถลดน้ำหนักจาก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัมนะคะ เหลือ แปดสิบสาม กิโล ความอ้วนส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยมาจากการกินใช่ค่ะ ความอ้วนของทุกคนคือการกินค่ะ แล้วก็การใช้ชีวิตในแต่ละวันแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่เคยคิดที่จะออกกำลังกายเลยนะคะ โดยมีความคิดที่ว่าออกกำลังกายไปทำไมออกแล้วเมื่อย <laughs> ใช่ค่ะออกกำลังกายเมื่อยค่ะ ใช้เวลานอนเล่นหาอะไรที่อยากกินดูหนังไป หาความสุขในชีวิตแทนดีกว่า และความคิดนี้ก็ทำให้ชีวิตของเขานะคะ สู่การกินบุฟเฟ่ปิ้งย่างของทอดของหวานต่างๆค่ะ ชนิดว่าร้านไหนนะคะ มีของอร่อยเนี่ยเขาจะไปตลอดนะคะ และมีงานปาร์ตี้สังสรรค์เราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเออการกินเบียร์การกินเหล้าอะไรเงี้ยมันจะส่งผลต่อร่างกายแล้วก็ทำให้แบบเออแบบมีน้ำหนักที่ลดยากได้นะคะ แล้วก็มีน้ำหนักขึ้นเร็วแล้วก็ลดยากเนาะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ จนผ่านไปนะคะ รู้สึกว่าเสื้อผ้าเนี่ยใส่ไม่ได้เอาจริงๆเขาก็คงจะต้องรู้สึกตั้งแต่ตอนที่เขากินแล้วค่ะทุกคนเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าใหม่ พอมาชั่งน้ำหนักอีกทีน้ำหนักทะยานถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองเฮ้ยไม่มีคนทักเขาเลยเหรอว่าเฮ้ยอ้วนขึ้นนะอย่างนั้นอย่างเงี้ยแปลว่าเขาไม่ได้อยู่กับสังคมส่วนมากป่ะแบบเขาอยู่กับตัวเองงี้ป่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าน้ำหนักขึ้นมาสักนิดอะอย่างเงี้ยก็ต้องมีคนทักแล้วอะเมื่อความอ้วนเริ่มสร้างปัญหานะคะเขามีจุดเปลี่ยนอย่างมากก็คือมันหล่อหลอมรวมๆกันจนทำให้เขาลุกขึ้นมาปฏิบัติตัวเองใช่ค่ะเหมือนกับทุกคนที่แบบเออแบบพอโดนล้อมากๆใช่ไหมแบบพอเห็นแบบเฮ้ยส่องกระจกใส่อะไรก็ไม่ดูดีเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีจุดในการที่แบบฉันต้องลดแล้วทุกคนฉันต้องลดแล้วทุกคน
ฉันต้องลดแล้วทุกคน
เหมือนฉันตอนนี้นะคะห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งระหว่างการดูเสื้อผ้ามีพนักงานร้านคนหนึ่งในร้านเดินเข้ามาหาน้ำเสียงดูเย้ยหยันกับผมว่าเสื้อผ้าคอลเลคชันนี้ไม่มีไซส์ใหญ่ ถ้าเป็นแบบนะคะเป็นจะเดินไปก็ปักอะไรอย่างนี้เลยปักอะไรอย่างนี้เลยปักอะไรอย่างนี้เลยเสื้อผ้าในคอลเลคชันเนี้ยไม่มีไซส์แบบใหญ่ขนาดนี้นะคะ มันรู้สึกเจ็บปวดมากใช่ค่ะเวลาที่มีคนทักเราว่าเฮ้ยทำไมแบบเสื้อผ้ามันไม่โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบ ปรี๊ดเลยค่ะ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 ปรี๊ดน้องเขาบอกเลิก What is this แฟนบอกเลิกเลยเหรอใช่เราเห็นมาเยอะมากๆนะคะทุกคนที่แบบมีแบบเฮ้ยแบบน้ำหนักขึ้นแล้วก็แบบเออเลิกกับแฟนอย่างนี้นะคะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วการใช้ชีวิตเนี่ยรู้สึกเหนื่อยง่ายเจ็บป่วยบ่อยไม่กระฉับกระเฉงจนรู้สึกไม่สบายหนัก แล้วก็ไปพบแพทย์นะคะเขาจึงไปพบแพทย์หมอแจ้งว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูง เมื่ออ้วนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตามมาเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนเออเรามาเริ่มกันที่เขาเริ่มออกกำลังกายกันเลยนะคะเขาเริ่มจากการเปลี่ยนพฤติกรรมการกินโดยการควบคุมและนับแคลอรี่ในแต่ละมื้อใช่ อืมแล้วก็งดของปิ้งของย่างของอะไรที่มีน้ำมันน้ำมันนะคะแล้วก็งดน้ำอัดลมน้ำหวานผลไม้กล่องนะคะเพราะผลไม้กล่องมีน้ำแบบมีน้ำตาลเยอะนะคะเลี่ยงเนื้อสัตว์ติดมันและจากนั้นเขาก็เริ่มออกกำลังกายนะคะซื้อจักรยานเสือภูเขามาปั่นในสวนทุกเช้าก่อนไปทำงาน สามสิบถึงหกสิบ นาทีต่อสัปดาห์อืมหนึ่งชั่วโมงประมาณแบบสามครั้งต่อสัปดาห์อย่างนี้ก็โอเคนะคะเพื่อเผาผลาญแคลอรี่นะคะเปลี่ยนจากการขึ้นลิฟท์ที่ทำงาน สิบสอง ชั้นเป็นการเดินลงขึ้นบันไดแทน ไม่แปลกค่ะแปลกค่ะแปลกค่ะถึงผอม สมัครฟิตเนสโดยเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายที่ชอบและสนุกกับมันเดินบนลู่วิ่งและเข้าคลาสเต้นใช่ค่ะทุกครั้งเวลาที่เรามีความสุขกับอะไรเนี่ยเราจะสามารถทำมันออกมาได้ดีเสมอนะคะทุกคนเลือกฝึกกับเทรนเนอร์ในฟิตเนส ช่วยในการฝึกสอนอย่างการสร้างกล้ามเนื้อและการเผาผลาญไขมันและให้คำแนะนำ ที่ถูกต้องกับการออกกำลังกายนะคะโอ้โห จะต้องปรบมือให้เลยค่ะเพราะว่าเขามีความมุ่งมั่นในการออกกำลังกายมากๆเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่เข้ามาด้วยเก่งจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนที่ดูอยู่คลิปนี้นะคะก็ต้องมีความมุ่งมั่นและสู้ไว้ค่ะโดยของแบมด้วยนะคะแบมก็จะสู้ค่ะทุกคนไปกันที่คนต่อไปนะคะดูแล้วคนนี้เนี่ยก็โอ้โหอ้วนจริงๆนะคะก็คือแบบน้ำหนักของเขาเนี่ยพุ่งทะยานไปค่อนข้างเยอะนะมาที่ผู้หญิงกันบ้างค่ะทุกคนบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเขานะคะคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะเขายังพยายามลดน้ำหนักต่อไปเพราะเขามีน้ำหนักที่เกินร้อยมาก่อนนะคะปัจจุบันนะคะเขาพยายามลดน้ำหนักต่อไปและได้เขียนเรื่องราวประสบการณ์การลดน้ำหนักในช่วงเวลาเริ่มต้นนะคะเป็นแรงบันดาลใจต่างๆที่ทำให้ต้องลุกขึ้นมาปฏิบัติปฏิวัติตัวเองนะคะจนตอนนี้กลายเป็นสาวสวยน่ารักขึ้นและแข็งแรงขึ้นเขาได้เล่าไว้ว่าประสบการณ์การลดน้ำหนักของเขาเนี่ยให้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะเขาเป็นคนที่อ้วนมาตั้งแต่เด็กนะคะหรือพูดง่ายๆก็คืออ้วนกำพันนั่นเองไม่ว่าจะอ้วนเพราะฮอร์โมนอ้วนเพราะกินเยอะหรือเพราะอะไรยังไงก็คืออ้วนนะคะใช่ค่ะอ้วนเพราะอะไรยังไงคนอื่นก็มองว่าอ้วนค่ะอ้วนค่ะ
อ้วนค่ะ
บอกว่าเขาเคยมีน้ำหนักนะคะถึงหนึ่งร้อยสิบกิโลกรัมนะคะเรียกว่ากินทุกอย่างกินไม่เลือกนะคะยิ่งกินยิ่งอร่อยนะคะกินดึกด้วยแล้วเขาก็บอกว่าของหวานของมันของทอดของอะไรเนี่ยเขาไม่เว้นนะคะซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าของมันของหวานของทอดอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายของเราอะทุกคนอ้วนอยู่แล้วนะคะอย่างเงี้ยเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีน้ำหนักพุ่งทะยานสูงมากๆจนมารู้ตัวอีกทีเนี่ยก็คือแบบร้อยกว่าไปแล้วนะที่เขาเริ่มเลยนะคะเริ่มสำหรับการลดน้ำหนักเนี่ยก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะในการกินให้ได้ผลมากที่สุดนะคะในช่วงลดน้ำหนักเนี่ยเขาจะต้องปรับพฤติกรรมทุกอย่างในชีวิตเลยเข้านอนเร็วพยายามไม่ให้เกินเที่ยงคืน งดของหวานของทอดกินข้าวน้อยลงนะคะและพยายามแยกระหว่างความหิวกับความอยากใช่ค่ะทุกคนถ้าเราแยกได้ทุกสิ่งมันจะ perfect มากค่ะการดื่มน้ำหวานนะคะเขาจะเลือกดื่มน้ำผลไม้แทนที่สำคัญคือการออกกำลังกายนะเขาออกกำลังกายทั้งเช้าและเย็นสำหรับตอนเช้าเนี่ยเลือกออกกำลังกายด้วยการเดินเหยาะๆนะคะส่วนตอนเย็นเนี่ยเขาจะออกกำลังกายโดยการเต้นแอโรบิกนะคะซึ่งแอโรบิกเนี่ยมันเป็นการเผาผลาญที่ดีอยู่แล้วนะคะถ้าเรารู้นะคะต่อด้วยการอบซาวน่าโอ้โหดู perfect ขึ้นมาบางวันถ้าไม่ได้ออกนอกเนี่ยเขาก็จะเลือกทำโยคะโดยเปิดคลิปตาม YouTube นะคะแบมก็เห็นมาเยอะนะที่แบบลดน้ำหนักโดยการแบบเปิดคลิปตาม YouTube อย่างเงี้ยซึ่งมันก็ได้ผลนะคะในแต่ละครั้งของแต่ละคนนะคะเดือนแรกเนี่ยการเปลี่ยนพฤติกรรมการลดน้ำหนักของเขาเนี่ยลดได้ถึงสิบโลแปลว่าเหลือร้อยโลแล้วสิเดือนที่สองเนี่ยก็ยังลดต่อเนื่องอีกสิบโลนะคะเขาเนี่ยอึ้งไปเลยเพราะไม่ได้ตั้งใจทำมันลดเร็วขนาดนี้นะพอกลับมากรุงเทพเจอเพื่อนๆเพื่อนๆทุกคนทักเลยว่าบางคนก็เริ่มจำไม่ได้โอ้น้ำหนักลดแล้วก็แบบขนาดนี้เลยเหรอตอนนี้เนี่ยน้ำหนักเขาเพิ่มมาแล้วนะคะอ้าวด้วยความที่ได้ใจคิดว่าลดใหม่ก็ได้อ่าใช่มันลดง่ายไงทุกคนเขาคิดว่าเออเดี๋ยวก็ลดเดี๋ยวก็ลดเดี๋ยวก็ลดไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันลดใหม่ก็ได้ไงคะและทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าขอกินก่อนนะคะน้ำหนักเนี่ยถึงเพิ่มมาถึง เก้าสิบห้ากิโลนะคะเกือบจะเท่าเดิมนะคะเขารู้สึกอึดอัดและโมโหตัวเองทำไมปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้นะคะจำตอนลดแทบไม่ได้ลำบากขนาดไหนแต่พอครั้งนี้เนี่ยคงช้าไม่ได้แล้วนะคะตั้งใจทำมันอีกครั้งเคยทำมาได้ครั้งหนึ่งแล้วนะคะมันจะต้องได้อีกนี่เป็นไงแปลว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ยังพยายามลดน้ำหนักอยู่นะคะซึ่งจะต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีระเบียบในตัวเองนะคะเพราะว่าทุกคนที่แบบเออ เลี่ยงการกินของมันก็คือแบบยับยั้งตัวเองควบคุมตัวเองได้เนี่ยคือแบบคนที่แบบเก่งที่สุดนะคะซึ่งคลิปนี้เนี่ยแบมก็หวังว่าเออทุกคนนะคะจะได้รู้กันบ้างว่าเออยังมีอีกหลายคนนะคะที่เขาทำได้นะคะแล้วก็ถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้เหมือนกันค่ะทุกคน โอเคค่ะถ้าคลิปนี้นะคะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้แบมด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยอยากจะให้แบมพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แบมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ย bye bye นะคะทุกคน เยี่ยมค่ะเราจะลดน้ำหนักให้ได้ค่ะ